Alright ladies and gentlemen เอ้ยไม่ใช่คนละ channel เดี๋ยวเดี๋ยวโดนคาริสิทธิ์เขา ขอกราบสวัสดีทุกท่านครับผมครับผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับที่พวกเกม War Thunder นะคะวันนี้เราก็อยู่กับรถถังที่ชื่อว่า Valentine เอ็ม เค จุดสิบเอ็ด นะครับผมนะเป็นรถถัง Tier สองนะครับของฝั่ง British British Tank นะครับ เดี๋ยวฝั่งอังกฤษนั่นแหละ ทุกคนเรียกกันทั้งทั้งหลายแหล่นะครับ ก็เป็นรถถังที่ ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะชอบก็ได้นะ แต่ว่ามันดูอืดๆนะ แต่ว่าไอการเจาะเกราะของมันมันเท่ากับคอมเวลไฟนี่อันนี้เลยที่เราเล่นกันครั้งก่อนนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่เพียงแค่ว่าไอหมอนี่มันดูเล็กกว่านะครับ แต่แต่แต่ถึงแม้ว่ามันจะคำว่าเล็กกว่าเนี่ย <laughs> คำว่าเล็กกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเร็วกว่านะครับผมมันช้าที่สุดเลยนะครับ แต่มาทิด้า ช้าพอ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 กับมาทิด้าเลยเหมือนเอาสองอย่างเนี้ยบวกกันอะแล้วมันได้วาเลนไทน์นะครับ ง่ายๆ ก็บอกตรงว่าวันนี้ <laughs> ช่วงนี้นี่บอกว่าอ่าต้องเอาไอ้นี่ไอ้พวกนี้ออกเอาออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าเยอรมันนี้ก็เพิ่งจะขึ้นหลักหกหมื่นเองนะครับ ก็ต้องรอต่อไปนะครับ รอกันยาวๆครับ เพราะมันนานมากๆ คือแบบว่าถ้าผมไปเติมเนี่ย เพื่อเอาเอาไอ้เนี่ยแปลงเป็นค่าประสบการณ์ หรือว่า เอ็กซ์ พี ให้กับรถถังผมเป็นค่า research ของผมเนี่ย นะครับ ก็จะไม่ได้เลยนะครับ ก็จะไม่ได้ทันทีเร็วเร็วทันใจแบบหลายหลายท่าน channel หลายๆท่านก็ อาจจะใช้ หลากหลายวิธีนะครับผมผมไม่สามารถบอกได้ว่าเขาใช้วิธีไหนนะครับ แต่ถ้าเพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็วที่สุดก็คือการเติมเงินเข้าไปแล้วก็แปลงไอ้ค่าเนี้ย ค่า อาร์ พี นี้กลายเป็นค่า Research นะครับผมง่ายๆ จริงๆมันก็คือค่า Research แต่ว่าเป็นค่า Research ที่คุณต้องเอา Gold เนี่ยมาใช้ในการแปลง เพื่อเป็นค่าเพื่อใส่ไปใน Research ของรถถังคันนั้นๆนะครับ ง่ายๆนะ โอเค ช่างหัวมันนะครับ เรามาอยู่กับ อ่า Valentine นะครับ เอ็ม เค สิบเอ็ด นะครับผมนะ เอ็กซ์ ไอ นะครับผม เอ็กซ์ ไอ นี่เป็นเป็นเครื่องหมายเอ่อโรมันเก่านะครับผม แปลว่า สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด ก็โอเคนะครับ ชื่อมันคือ Valentine เอ็ม เค สิบเอ็ด นะครับผม ก็อยู่ใน Tier สอง Rank สอง นะครับ Battle Rating สามจุดศูนย์ อันนี้ปกติอยู่แล้ว Reward เอ่อ บัต Reward Lion นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Research Point Bonus บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักสุทธิอยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์ ตัน Engine Power สองร้อยสิบสาม เอช พี ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม นะครับ ช้าโคตร Max Max Speed นะครับ ความเร็วสูงสุด ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ช้าไปไหน อ่า แล้วก็ Turret Rotation Speed นะครับ การหมุนของ อ่า ป้อมปืนนะครับผม สิบสามจุดห้า องศาต่อวินาทีนะครับ ต่อไปเรื่องเกราะนะครับผมเกราะนี่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเล็กน้อย มาเริ่มกันที่เกราะตัวนะครับผม ก็คือด้านหน้าเนี่ยหกสิบนะครับผมนี่หกสิบประมาณนี้นะครับจะเป็นตรงนี้ตรงนี้มันจะสามสิบนะครับ แต่ว่าสามสิบของมันนะมีความลาดเอียงอยู่ที่หกสิบแปด ด้านข้างห้าสิบนะครับผม อ่าห้าสิบแล้วก็ด้านหลังหกสิบนะครับหกสิบอันนี้อ่านี่หกสิบอันนี้ด้านหลังเขานะครับ ซึ่งมันเอียงมากนะครับ ด้านหลังเขานี้แต่ว่ามันหนาแค่สิบเจ็ดมิลเองนะครับ แต่มันเอียงห้าสิบเจ็ดเนี่ยที่หนาจริงคือตรงนี้นะครับคุณเห็นปะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวแต่ตรงเนี้ยนะครับ ก็โอเค มาที่ป้อมปืนกันดีกว่า ป้อมปืนนี่ก็คือด้านหน้า หกสิบห้านะครับ ด้านข้างหกสิบ ด้านหลังหกสิบห้านะครับ ก็ผมคิดว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเขาดีที่เอาจริงๆนะ ปกติคันอื่นๆนี่เป็นคือว่าด้านหน้าจะหนา ด้านข้างจะเริ่มบางลง แล้วก็ด้านหลังคือบางสุดนะครับ แต่นี่คือแบบว่าด้านข้างบางสุด ด้านด้านหลังหนาหนาพอๆกับด้านหน้าเลย ประมาณนั้นนะครับ ก็การเจาะเกราะนะครับผม หนึ่งร้อยเก้ามิลลิเมตรที่หนึ่งร้อยเมตร เก้าสิบสองมิลลิเมตรที่ห้าร้อยเมตร และเจ็ดสิบหกมิลลิเมตรที่หนึ่งพันเมตร แล้วก็การ reload กระสุนนะครับผม หกจุดสี่ วินาทีนะครับ เป็นอัตรานะครับ แล้วก็อัตราอ่า visibility อันนี้ไม่น่า อันนี้จะ <coughs> อันนี้ถูกตรวจจับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การถูกตรวจจับ ก็โอเค มันใช้ปากกระบอก มันใช้กระบอกปืน เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร โอ คิว เอฟ เอ็ม เค ไฟว์ นะครับ ไม่ต้องถามว่ามันเหมือนอะไร มันเหมือน คอมเวล ห้า เลยอันนี้เลยนะครับ ก็การเจาะเกราะเลยเท่ากันนะครับ แล้วก็ใช้ปืนกลเหมือนเดิมนะครับ เจ็ดจุดเก้าสอง เบซ่า machine gun นะครับ แต่หมอนแต่หมอในที่แตกต่างก็คือมันบรรจุได้สับคอมเวลมันมันบรรจุกระสุนหลักนะกระสุนของปืนปืนหลักก็คือเจ็ดสิบห้านะครับ ส่วนไอหมอนี่ได้แค่สี่สิบห้านะครับ ก็ดูข้างในกันดีกว่า ข้างในนี้มีแค่สามท่านนะครับผม ดู ข้างในนี้ข้างในนี้มีสามท่าน ก็ ก็ผมว่าคือตอนเนี้ยผมเจอจุดอ่อนมันละ จุดอ่อนหลักๆของมันเลยคือด้านหน้านะครับผม นี่ตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ยคุณเห็นไหมตรงเนี้ย เนี่ย ตรงไปแถวๆนี้นะครับ อ่านี่อ่ะตรงเนี้ย เห็นไหมตรงเนี้ยคือโคตรจุดอ่อนเลยจริงๆนะครับ คือผมใช้หมอเนี้ยยิงเข้านะครับ ตายเกือบหมดอ่ะ เออ มันคือจุดอ่อนมันอยู่ตรงเนี้ยง่ายๆเลยมันดูเหมือนจะไม่มีอะแต่มันคือมีอ่ะง่ายๆด้านข้างนี่คือแบบปกติอยู่แล้วนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังนี่ส่วนใหญ่จะยิงเฉียงออกหมดเลยนะครับ นานๆที่จะยิงเข้า ยกเว้น เค วี สอง นะครับ ที่มันยิงเข้าแน่นอน โอเคสำหรับรายละเอียดพวกนี้เอาไว้ที่หลังแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับครั้งนี้วาเลนไทน์เดี๋ยวขอเปลี่ยนไอ้พวกนี้ออกไปก่อน คือไอ้หมอนี่มันวิ่งช้านะครับผมวาเลนไทน์ เอ็ม เค สิบเอ็ด เนี่ยมันวิ่งช้ามาก เดี๋ยวคนดูกันแต่ว่า แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเทียบกับ E Matilda นะครับผม Matilda จะเหมือนจะช้ากว่าด้วยซ้ำไป ทางที่มันความเร็วเท่ากันนะครับ แต่หมอนี่มันถ้ามันเร็วกว่า ดูดูเร็วกว่าเล็กน้อยนะครับ ก็คันนี้ก็มันมีแค่สามท่านนั้น คุณต้องดูให้ดีไม่งั้นแบบว่าเราคุณต้องดูด้วยว่าฝั่งมันเนี่ย <coughs> มันยิงโดนเรากี่คน นี่ก็อีกคันหนึ่งก็เป็นอ่ารถถังพรีเมียมของฝั่งเยอรมันนะครับ เชอร์ชิล ของเยอรมัน คันนี้ก็ด้านข้างนี่แบบว่าเหมือนป้องกันด้านข้างโดยเฉพาะนะครับ หนามากกว่ายิงเข้า แต่ว่ายิงเข้านะ พอยิงเข้าอยู่ แต่มันหนาท่านเอง ที่ผมตอนเนี้ยที่ผมบอกว่าสังเกตได้เห็นก็คือเกี่ยวกับไอ้พวก ที สามสี่ โอ้กระตุกมากเลย ที สามสี่ นะครับ มัน ผมรู้สึกว่ามันจะถามว่ายิงเข้าไหมก็ยิงเข้านะ แต่ว่าคุณต้องเล็งให้ถูกจุดอะ ถ้าคุณเล็งผิดจุดนี่คือแบบว่ามันจะเฉียงออกหมดเลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะมาแล้วนะเนี่ย เสียงปืนหนักแน่นไหมครับ เออ ไอหมอนี่ที่แบบว่า ต้องเดาอะว่าฝั่งมันรู้บอกว่าจุดอ่อนมาอยู่ตรงไหนนะครับ แต่มันจุดอ่อนเล็กๆอะแต่เล็กทีนึงถ้าใครยิงโดนนะ นัดเดียวจอดจริง สำหรับคนที่รู้นะครับสำหรับคนที่อ่า แล้วก็ไม่รู้ด้วยก็จะรู้กันนะครับสำหรับคนที่รู้แล้วแต่ว่าจะถามว่ามันยิงยากไหมมันก็ยากอยู่นะครับ มันไม่ใช่ง่ายๆฮิตทันมิชชั่นพัง อะไรวะเกิดอะไรขึ้น แต่มันก็หนาอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นในไทยเดียวกัน ผมไม่เห็นใครเลยอะ กระตุกอะไรวะ สองร้อยแปดสิบหก ผมเห็นอีกคันตรงนู้นนะ อุ้ยได้ด้วย <laughs> เสียงมันหนักแน่นดีเนาะคันเนี้ย ไปช่วยชาวบ้านบ้างดีกว่า พี่ฮะ พี่บังผมอยู่ เชอร์ชิลแท็ก โอเค ฮิต เอื้อ นั่นไง ไปแล้วหนึ่งคน โอเค รักษาชีวิตก่อน รักษาชีวิต อ๋อ โอเค ผมเห็นละ มันอยู่ตรงนี้ มีซูตัวนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยว เรียบร้อย มีคนอยู่ด้านข้าง อยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าผมเข้าไปไม่ได้ มัน ผมรู้สึกว่ามันดักอยู่อะ นั้นผมว่าผมใช้วิธีการดักบ้างดีกว่า เดี๋ยวมีคนไปแล้วล่ะ แต่ว่าผม <laughs> เหลือลูกทีมอีกแค่สองคน ย้ำไว้ก่อน จะได้แบบว่า ดูแลกันเองได้ ใครตัวนั้น เอื้อเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้เฉียดมาก เฉียดมาก อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง อย่า เอื้อ อย่านะ อย่านะ อย่าพึ่ง เออ เห็นไหม คุณเห็นเย้า คุณเห็นเปล่า เห็นไหม จุดอ่อนมันตรงนั้นน่ะ เห็นไหม นี่แหละ ข้อเสียของมันอ่ะ ถ้าคนที่รู้อ่ะ รู้มันก็รู้ว่ามันจุดอ่อนอยู่ตรงไหนอ่ะ เอื้อ เรียบร้อย เค วี วัน ยิงด้านข้างใช่ไหม นั่นไง ยิงเข้าด้วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่า ผมเห็นแล้วล่ะว่ามีคนเริ่มมาเล่น War Thunder กันมากขึ้นนะครับ ฮ่าๆที่สมัยก่อนนี่คือแบบว่า ยังเห็นปะปลายอ่ะ เอาจริงๆ โอ้ย มุมนี้น่ายิงมากอะ แต่ว่าผมไม่มีมุมเลย ตาเอ อืม เนี่ย เนี่ยครับ บอกผม บอกผมตอนแรกแล้วว่าถ้าใครรู้จุดอ่อนของมันอ่ะ มันก็สามารถฆ่าได้ ไม่ แม้ว่าจะเป็น K อ่า ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกันก็ตามนะครับ คุณก็น่าจะรู้ว่าจุดอ่อนของมันอยู่ตรงไหนนะครับ Critical สายพานมันพังไปแล้ว เดี๋ยวตีตะขาบนะครับ อือ เรียบร้อย ใครวะ อ๋อ โอเค ทีสามสี่ ทีสามสี่ hello hello ออกมาดิ ออกมา ออกมา ออกมาดิ hello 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 แท็ก อะไรวะ แท็กอะไรพังวะ ยิงแท็กมันให้พังก่อนด้วยกัน โอเค ไอตัวที่ยิงได้มันไม่เข้าไปวะ เออ machine gunner ตาย โอเค มีตัวนึงอยู่ตรงโน้น โอเค เอื้อ โอ้โห เฉียดมาก Artillery นี่ก็ยังมีผลต่อเรานะครับ ไม่มากก็น้อยก็ตาม ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ นอกจากช่วยกำบังแล้วสามารถ อ่าสร้าง damage ให้ฝั่งมันได้ แล้วก็เกิดนั่นด้วยนะครับ ไอเขาเรียกว่า อ่า assist ได้นะครับ มาทำไมเยอะแยะวะ แท็กล่วง เอื้อ โอเคครับ อ่า เห็นไหมครับว่าจุดอ่อนอยู่ตรงนั้น บางคนบอกว่า War Thunder ก็ดีกว่านะ บางคนบอกว่า War Thunder World of Tanks ก็ดีกว่านะ อะไรประมาณนั้นอ่ะ มันก็มีอย่างนี้นะครับผม ผมเชื่อสิ เชื่อผมสิ ถ้าผมไปถามในฟอรัมทางทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้งสองเกมเลย รับรองอ่ะจะเกิดดราม่าแบบ อื้อหือกระหึ่มมากอ่ะ จริงๆมันก็มีคนถามมันมีคนกล้าถามด้วยนะ ก็จะให้ผมไปอ่านมารู้สึกเป็นฟอรัมในของ World of Tank นะครับผม มีคนไปถามว่า เออ เกมเนี้ยมันมีอะไรที่สามารถสู้กับ War Thunder ได้บ้าง เออ มีคนถามอย่างเงี้ย แต่ทาง World of Tank ก็ตอบมาได้ตอบมาได้ดีเหมือนกันนะครับ ทางนั้นทางนั้นเองก็รู้ว่า War Thunder เขาดีกว่าของเรายังไงอะไรยังไงนะครับ เขาก็ตอบมาได้ดี แต่ว่าทางฟอรัมของ War Thunder นี่ผมยังไม่เห็นนะ แต่มีคนถามแบบแบบกวนๆอ่ะ เออ บอกว่าไอ้นี่มันดีกว่านะ ทำไม ทำไมชอบก๊อปปี้จังอะไรประมาณนั้นอ่ะ หรือว่า เออ มันดีกว่าทางนั้นยังไงนะครับ ผมยังไม่เห็นนะ แต่ทางของ World of Tank อ่ะผมเห็นละ แต่เขาก็ตอบได้ดีเหมือนกันนะ ผมก็ชอบดี ตอบได้ดีมาก โอ้โห หน้าตาหมดเลยนะนั่นน่ะ กูเฉียดมากเลยนะเนี่ย เออ อะไรบางวะ อ๋อ โอ้ย มันกระตุกอะอืมติดไฟ ไฟ ไฟลุกขึ้นแจมจ้า อืม ยิงโดนห้องเครื่องอีกแล้ว ไม่พังด้วยนะ โอเค ตายไปซะ โอเค ได้เวลาไปลอบสังหารมัน การที่การที่ทุกคนได้เล่นแบบว่าทั้งสอง ทั้งสองฝากฝั่งนะครับผมทางด้านเหนือและทางด้านใต้จากดูแผนที่นะ คุณจะได้รู้ว่าเออ คุณชอบมาทางไหนแล้วศัตรูก็ชอบมาทางไหนอะไรอย่างนี้นะครับ บางทีมันก็อ๋อมาละ อือ โอบชิป อืม เอนจิงไฟไฟติดไฟแล้วเพื่อนติดไฟแล้ว อือเรียบร้อย ถ้าระยะเนี้ยไอพวก anti-aircraft ไม่ค่อยน่ากลัวนะแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเราอ่ะอันนี้น่ากลัวจริง <laughs> บางทีมันยิงเข้าอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วยิ่งเรามีลูกทีมแค่สามคนแค่เนี้ยมันจะเอาอะไรไปสู้ <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ tier หนึ่งนะ แต่ก็น่ากลัวตอนที่มันสามารถสกัดกั้นเราได้ มาละ มาละ อำนาจมืดอยู่ตรงนี้แล้ว โอ้ อะไรวะ อืม เฉียด เออโอ้โห เออ ยิงโดนอะไรวะอ๋อ ไฟไหม้โอ้ยไฟไหม้ <laughs> แป๊บนึงไฟไหม้ แต่ตะกี้คุณเห็นไหมล่ะว่ามันยิงเข้ายิงเราเข้านะครับผมเลยไม่ไปไปหามันไงอยู่ตรงนี้ดีกว่า อย่างน้อยก็พอหลบได้แล้วบ้างแล้ววะอยู่ไกลๆโอเค ก็โอเคดีนะครับสำหรับคันนี้ ก็หลายๆคนอาจจะชอบคันนี้ด้วยซ้ำด้วยซ้ำไปนะครับผมก็อ่าผมก็ผมก็รู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันครับรุนแรงดีเหมือนคล้ายๆคอมเวลเลยแต่ว่าข้อเสียมันก็คือว่าอ่ามันค่อนข้างจะ มีลูกทีมน้อยมากซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณมันสามารถตายได้เพียงครั้งเดียวและจุดอ่อนของมันก็ตะกี้คุณเห็นแล้วเห็นแล้วใช่ไหมล่ะว่ามันอยู่ตรงนี้กับตรงเนี้ยคือมันเข้าถ้าใครยิงเข้าก็คือจบเลยจริงๆนะครับ มันมีลูกทีมน้อยนะครับสองก็คือแบบว่ามันขึ้นที่ช้านะครับแต่ว่าการดริฟเงี้ย มัน อ่าไม่มีนะครับแล้วก็ อ่าค่อนข้างค่อนข้าง error น้อยนะครับง่ายๆค่อนข้าง error น้อยมากโอเคครับงั้นก็ เจอกันคราวหน้าครับผมเพราะว่าผมนายสุดเหมือนเดิมนะครับก็คราวหน้าจะเป็นมาทิลด้านะครับโอเคนะ ก็เจอกันครับผม